คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงที่ 3 ของรายการนะคะก็เป็นช่วงข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงสหกรณ์ค่ะคุณผู้ชมคะมีข่าวกันมาหนาหูในช่วงนี้นะคะที่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหกรณ์กับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะวันนี้เรามีประธานชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะที่จะมาชี้แจงและทำความเข้าใจในเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับสำหรับเรื่องลอตเตอรี่ของสหกรณ์ที่มีข่าวอยู่หลายวันมานี้นะครับ ในส่วนของสหกรณ์ออมทรัพย์โคเลยนี่ ได้ดำเนินการทำด้านนี้มาตั้งแต่ปี 49 โดยพวกเราได้ จัดทำข้อบังคับผ่านที่ประชุมใหญ่และที่ประชุมใหญ่ก็อนุมัติให้ดำเนินการโดยเริ่มต้นครั้งแรกเราไปซื้อ 15 งวดของขวัญฤดีมาจำหน่ายเป็นสวัสดิการ ในวัตถุประสงค์ของพวกเราก็คือมาเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกของขบวนการสหกรณ์ของสมาชิกโคเลย พื้นฐานของชาวจังหวัดเลยเนี่ยเป็นคนขายลอตเตอรี่ ประมาณ 70,000 กว่าคนแล้ว ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในจังหวัดเลยเขาก็มีญาติมีพี่มีน้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็ ให้สหกรณ์ทรัพย์โคเลยดำเนินการในเรื่องนี้เราทำมา3 ปีวันนี้มีกองทุนเพื่อพัฒนาของพวกเราอยู่50 ล้าน ในส่วนที่เป็นรายได้เป็นสวัสดิการก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นให้สมาชิกได้ไปส่วนนี้ซึ่งเราถือว่าเป็นจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกแต่ที่มีข่าวว่าเห็นว่ามีแชร์ลอตเตอรี่มีอะไรนั้นเป็นของคนกลุ่มนอกที่ไปร่วมทำแล้วเกิดปัญหาแล้วก็เป็นความโลภไปกลายว่าร้อยละ 5 ละ 10ที่จริงราคาลอตเตอรี่นั้นมันราคาผันผวนทำให้เกิดกลุ่มนี้เกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่แล้วกลุ่มที่เกิดปัญหาขึ้นก็คือความโลภโดยเห็นส่วนต่างของลอตเตอรี่ราคามากไปก็ไปดำเนินการแล้วก็รวมกลุ่มกันไปทำซึ่งมันหมายถึงไปรวมเงินกับหลายสมาชิกอาจจะเป็นคนนอกในกระบวนการสหกรณ์แล้วก็เป็น คนเป็นชาวบ้านหรือเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแต่ว่าก็ภาพรวมโดยทั่วไปเขาก็มองว่าผู้เลยเป็นคนนำลอตเตอรี่มาขายที่จริงนั้นพวกเราขายมา ในภาพรวมว่าคนละ 7-8 เล่มแล้วก็เป็นสวัสดิการส่วนหนึ่งแล้วนำเข้ากองทุน แต่วันนี้พวกเราก็ที่ผ่านมาเราได้ดำเนินการมาตั้ง3 ปีก็เป็นประโยชน์ครับเมื่อนายทะเบียน ให้คำแนะนำของพวกเราว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากผิดวัตถุประสงค์และให้คำแนะนำว่าถ้าทำก็อยู่ในรูปของตัวแทนของสมาชิกหรือสหกรณ์บริการที่ตั้งขึ้นตามวัตถุประสงค์เราก็เลยตั้งสหกรณ์บริการค้าลอตเตอรี่ไทยเลยจัดระบบการซื้อขายหรือแม้แต่การขึ้นรางวัลเพื่อเป็นค่าตอบแทนนำผลมาเป็นทุนดำเนินการเป็นเงินสำรองและเป็นสวัสดิการรายเดือนกับสมาชิก
วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวดีประเทศไทยแล้วนะคะคุณผู้ชมกลับมาพบกันได้ใหม่กับความน่าสนใจในแวดวงสหกรณ์พุธหน้าเวลาเดิมค่ะวันนี้ก่อนจากกันนะคะขอบคุณสถานที่ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยนะคะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะมีข้อเสนอแนะอยากติชมรายการ หรืออยากจะติดตามรายการย้อนหลังนะคะ สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ค่ะที่ www.clt.or.th นะคะ หรือจะตามดูกันได้ค่ะที่ facebook.com ของเราข่าวดีประเทศไทยนะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่พุธหน้านะคะ สวัสดีค่ะ